ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของน้องลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด แปด กับ หก ฟัน แปด เจาะ แปดสอง แปดหก แปดเก้า หกสอง หกเก้า และ สองเก้า ชุดสี่ตัว สอง เก้า แปด หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วพาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ